สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับรายการ Sonic Gamer และวันนี้เราจะมาดู 5 เดือนหลังจากใช้ Nubo รุ่นนี้นะครับ Smash NJ 35 นะครับผม นี่ 5 เดือน ดูปุ่มนี้ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ สปริงพังครับ แล้วฟังปุ่มนี้นะ เห็นไหมครับ ฟังปุ่มนี้ครับ เห็นไหมครับ ได้ยินไหม สปริงตัวนี้พังครับ เล่นฟีฟ่าครับ แม่งค้างไอ้เหี้ย กดส่งบอลค้างไว้เลย บางทีมันค้างไว้นะ ทุกอย่างโอเคครับ ปุ่มนี้ค้าง มาดูตรงนี้ครับ ผมให้ดูสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะ อันนี้ก็คือผมจะหันจอยไปทางซ้ายนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ถ้าผมกดวิ่งด้วย อย่างเช่นอย่างนี้ครับ กดวิ่งไปด้วย เห็นไหมครับ ผมกดไอ้ขวาล่างนะ แล้วดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มัน error ทั้งๆที่มือผมไปทางนี้ครับ แต่คุณดูแม่ง error เหี้ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหา ตรงนี้มีปัญหาอีกแล้ว นี่ผมดันสุดแล้วนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหา มีปัญหาตรงนี้นะครับ ขวาไป ตรงนี้มีปัญหาครับ โอเค ก็อยากจะบอกเพื่อนเพื่อนนะครับว่า อันนี้ไม่เคยทำตกนะ พูดตามตรงนะครับ ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันราคาถูกก็จริง แต่ซื้อมาเปลี่ยนหลายๆรอบ สู้เราไม่ซื้ออันที่มันประมาณ 600-700 นะครับ แล้วใช้นานๆสักปี 2 ปีเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็โอเค ตรงนี้ไม่มีปัญหานะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้โอเคเลย เซ็นเซอร์ ไอ้ปุ่มอนาล็อกขวานี่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ อันนี้ครับ แค่นั้นแหละ มันไม่ไป มันต้องดันสุดนะครับ มันต้องดันสุดถึงไอ้ cursor ตรงนี้มันจะไปนะครับ นี่ขนาดผมดันไปด้านซ้ายนะ ซ้ายล่าง เห็นไหม มันไปอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันเองนะครับ ก็อย่างที่ผมกดให้ดูนี่ 5 เดือน ตอนแรกแม่งก็ดีแหละ หลังๆพัง <laughs> โอเคนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ใครที่เป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม นะ โอเค สวัสดีครับ